สวัสดีครับวันนี้มารับชมพระเครื่องในคอนะครับของผมวันนี้นะครับ นะวันนี้ได้บูชานะพญาเต่าเรือนหล่อโบราณรุ่นรอตทรวยเต็มที่เนื้อทองคำนะครับ นะหลวงปู่หลิวท่านสร้างและปลุกเสกในปี 2537 นะครับจัดสร้างและปลุกเสกในพิธีเสาห้า มหาเศรษฐีนะครับณวัดไร่แตงทองนะครับปี 37 เนื้อทองคำท่านสร้างและปลุกเสกไว้แค่เพียง 150 องค์นะครับ ท่านจะตอกเลขมงคล 8 9 แล้วก็ 5 ไว้ด้านหลังนะครับอันนี้คือสวยสมบูรณ์มากๆเลยรอตทเนื้อทองคำรวยเต็มที่ครับ ปี 37 นะฮะองค์ต่อไปนะครับนะที่รักมากแล้วก็อีกหนึ่งองค์ก็คือนะพระสมเด็จนะฮะ พระสมเด็จรุ่นสารพัดนึกนะครับ เนื้อนวะโลหะปี 2535 ครับ องค์นี้ก็อยู่ในคอผมอยู่ยาวนานมากๆเลยนะ 7-8 ปีแล้วครับ นะท่านสร้างและแค่เนื้อเดียวนะครับพระสมเด็จสารพัดนึกปี 35 เนื้อนวะโลหะนะครับ นะจัดสร้างและปลุกเสกพร้อมกับพญาเต่าเรือรุ่นรวยไม่หยุดแล้วก็รุ่นปลดหนี้ นะรุ่นแรกปี 35 นะครับด้วยนะครับณวัดไร่แตงทองนะจะสร้างและปลุกเสกในรูปแบบของหล่อโบราณนะครับ นะองค์นี้เป็นนวะโลหะที่สวยสมบูรณ์มากๆเลยครับนะ องค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไป3องค์นะครับวันนี้ นะครับนี่ก็คือพญาเต่าเรือนรุ่นพิเศษนะรุ่นพิเศษบูรณะพระ รุ่นไม่ใช่นะรุ่นพิเศษเมตตามหาลาภนะครับ รุ่นพิเศษเมตตามหาลาภองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับจะต่อโค้ดมุมบนซ้ายมือนี่ครับ ตำแหน่งใต้นี้ นะครับองค์นี้สวยมากนะเป็นผิวกระจกเดิมจมูกโด่งคมชัดนะครับเนื้อเงินสร้างและปลุกเสกในปี 2540 นะจะสร้างและปลุกเสกแค่เพียง 499 องค์นะครับ องค์นี้ก็อยู่กับคอผมมาประมาณ 8 ปีครับ นะครับ สวยสมบูรณ์มากๆเลยครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สนใจเช่าบูชาพระเครื่องหลวงปู่หลิวแอดไลน์ 0924191588 โบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับผมจะใส่รายละเอียดไว้ใต้คลิปด้านล่างนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่สวัสดีครับ